สวัสดีครับ ก็ คือตอนเนี้ย ผมได้เทคโนโลยีใหม่มาฮะ มันทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นมากเลยครับเวลาตัดต่อก็คือเทคโนโลยีเนี่ย คือเดี๋ยวนี้มันสามารถสั่งด้วยเสียงได้แล้วนะครับ ก็เราก็จะได้มีเวลาให้คอมพิวเตอร์มันทำงาน แค่นั่งสั่งแล้วเราก็นั่งอ่านหนังสือของเราไปแล้วก็รอให้มันประมวลผลเสร็จ เนี่ยผมกำลังตัดเฟเฟ่ทัวร์ EP 45 อยู่อะ ซึ่งก็ คอมพิวเตอร์ให้ทำงานอยู่ตอนเนี้ย
น้องเนี่ยมาจาก
เนี่ย ผมยังไม่ได้กดเลย อ่ะ
ได้เป็นคนบ้า อันนี้เป็นน้อง
เนี่ย เพดิเพ
มึงไงยังไม่ได้เป็นน้องแต่เนี่ยเป็นน้องอ่ะลองพูด
เนี่ยตอนนี้ผมสั่งด้วยเสียงมันก็เพอยู่
น้องก็คือน้อง ยังไม่ได้ปากดูปาก
หยุดหยุดเนี่ยมันก็หยุดให้แล้วเห็นป่ะ เอาเลื่อนไป8เฟรม โอเคคัดแล้วก็ ตัดตรงนี้ออก เนี่ยมันกำลังตัดอยู่เนี่ยผมสั่งด้วยเสียง เพมา
น้องก็คือน้อง
เป็นไง สุดยอดไหมครับ นี่ฮะเทคโนโลยีใหม่ของโลกใบนี้ครับคือการสั่งด้วยเสียงให้คอมพิวเตอร์ทำงานครับผม เคยดูไอรอนแมนไหมครับที่จาวิทเขาสั่งไอ้ โทนี่สตาร์คสั่งจาวิท เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย เป็นไง มันสุดยอดสั่งเบาเสียงได้สั่งเพิ่มเสียงได้ทีนี้เราก็แค่นั่งสั่งมันเราก็อ่านหนังสือไปฟังไป นะฮะ
นี่เป็นไงบ้างแกเกมพีตัดเสร็จยัง
ไอ ถอยหลังไป8เฟรม เพมา เปิดเสียงหน่อย
กินแล้วน้องเป็นน้องแล้ว
เป็นไงฮะ เทคโนโลยีใหม่ของผม
ปวดอะไร
หยุด ตัดตรงนี้แล้วทีมออก
อาจจะไม่หมดรอ
โอเค แตง
ยาวเลย
นี่ ห้องตัดเรามีเทคโนโลยีใหม่แล้วนะเว้ย
อะ
นี่ เดี๋ยวนี้กูตัดด้วยเสียง
อะไร
เดี๋ยวนี้กูตัดงานด้วยเสียงแล้ว
บ้านะ
นี่ดูการนั่งสบายไหม
จะบ้านะ
ไม่เชื่อ
คอมบ้าสั่งด้วยเสียง
มึงลองดูนะ
ไหนโชว์สิ
นี่แตงก็ตัดอยู่มึงก็รู้ใช่ป่ะเวลาตัดแม่งต้อง
เออมันเมื่อยมืออะไรวางไงนั่ง
แล้วเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นใช่ป่ะจะไปชงไปชิวไม่ได้
อ่ะ
ว่า
นี่กูตัดด้วยเสียง
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ต้อง
เพ
ปล่อยเร็วเพราะว่า
น้องก็คือ
<laughs> เฮ้ย เอาแล้วไหนสั่งให้มันหยุดดิ
หยุด
เฮ้ย
เป็นไง
สุดยอดเว้ยเฮ้ย
ทีนี้ ตอนนี้มันยังไม่มีเพลงใช่ป่ะ
เออเออเออ อ่าอ่า
เดี๋ยวไปให้มันเลือกเพลงเฟเฟ่ทัวร์
อ่า
เปิดเพลงเฟเฟ่ทัวร์สิ เฮ้ยมัน error นิดหน่อย
ไม่ค่อย
เดี๋ยวกูป้อนคำสั่งก่อนมัน error นิดหน่อย
เหรอ
เดี๋ยวกูป้อนคำสั่งก่อน
เฮ้ยจะบ้าน่ะนี่มันจาวิทเลยเนี่ย
เออ
จาวิทไอรอนแมนเลยนะ
มึงไม่รู้จักจาวิทเหรอ
รู้ดูอยู่
สุดยอดแล้วจาวิทกูเนี่ย
อย่างนี้ผมเอาไปใช้มั่งได้ปะ
ได้เดี๋ยว
เอออยากนอนตัดงาน
กูให้โปรแกรมไป ทีนี้แค่เปิดเพลงใช่ป่ะมันก็แค่แบบ
อ๋อเมื่อกี้ทำอะไร
อันนี้
เขียนสคริปต์
คือโปรแกรมมันยังไม่เสถียรไง
อ๋อ
กูก็เลยพิมพ์สั่งมันเข้าไปว่าเดี๋ยวให้มันเปิดเพลง
อือฮึ
play กด space bar
สุดยอด เออแล้วจะเอาเพลงสักท่อนหนึ่งอ่ะหนึ่งห้องหนึ่งห้องอะไรเงี้ย
Pause mark in เอาท่อนนี้หนูว่าท่อนนี้ mark in mark in mark in
ไม่ กูว่าพอละ กูเมื่อยละ งานก็ไม่เสร็จไอ้เหี้ยลูกค้าก็จะรอส่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
มันมีที่ไหนเล่าเหี้ยแม่งฮอลลีวูดหรือเปล่าไอ้ที่นี่ก็เคิร์ฟตามเขาไปเรื่อย โคตรเมื่อยหลังเลยชิบหาย
ขายโปรเจกต์ได้
ขายบ้าอะไรเนี่ยกูนั่งกดอยู่ข้างล่างเนี่ยบอกให้กูเลิกเพลงเพลงเหี้ยมองไม่เห็นจอ โอ้โหไปคีย์โปรแกรมคีย์โปรแกรมพอเลิก
แล้วเมื่อกี้ใช้อะไรกดอยู่ข้างล่างเนี่ย
คีย์บอร์ดนี่คีย์บอร์ดบลูทูธกับเมาส์เนี่ย
ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เหรอ
โอ้ ไปลุกงานก็รีบชิบหายถ่ายเล่นกันอยู่นั่นน่ะ
โอ้ เล่นกลับนิดๆหน่อยๆนะโอ้พี่ต้อมดูดิอะไร
โอ้โห กูสาโม้เขาว่ามีเทคโนโลยีใหม่ว่าจะหลอกขายเขาซะหน่อย
โอ้โหไปหลอกเด็กโอ้โห
มึงก็มาจริงจัง
นั่งหลังก็ไม่เมื่อยอยู่
โอ้
อะไร
สั่งเป็นการ์ตูนเลย
อ๋อตัดอยู่ข้างล่าง
แต่อยู่ข้างล่าง
ปวดหลังไหม
ปวดหลังด้วย แล้วให้นั่งเสียเวลาไม่ได้อะไรด้วยเมื่อกี้ งานก็ไม่เดินได้แค่กดเพลย์กดไปกดมาตัดบ้ามันไม่มี โอ้
ครับมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ แต่ว่า ถึงมันไม่มีอยู่จริงเนี่ยผมก็สามารถใช้ปากสั่ง ให้ทำงานได้โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยใช้ปากอย่างเดียวเพดิ หยุด ตัดคัดนี้ออก2คัด เป็นไงฮะ เดี๋ยวนี้เราใช้ปากสั่งนะฮะเทคโนโลยีไม่ต้องมีเทคโนโลยีเราก็ใช้ปากสั่งได้นะฮะ เราถ้าเราไม่พอใจใช่ไหมครับเราก็ใช้ความรุนแรงกับมันได้เฮ้ เบาเสียงดิเป็นไงฮะ เบาเสียงได้ อ้าวเพ เปิดเสียงดิมันเบาไปไม่ได้ยินเป็นไงฮะ
มาทำไมวะ
จาวิท เพ เปิดเพลงเฟเฟ่ทัวร์ เร็วเร็วกว่านี้เป็นไงฮะ เอาตัดดีทำเหี้ยอะไรไม่ฟังเพลงทำเหี้ยอะไรล่ะเร็วๆ
สนุกกันเหลือเกิน ยังไม่เลิกอีกเหรองานมันก็ไม่เดินอยู่เนี่ยฮะ พอแล้ว โอ้โห มันเก็บกดอะไรมาจากไหนกันวะเนี่ย เฮ้ย
โอเคครับ คัด พอแล้ว